โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ม เฮิร์บ นะครับทุกคนนี่ วันนี้จะพามาแจกทรงบักสปายแดงนะทุกคนตามคำขอในที่คนไปคอมเมนต์ใน Facebook แล้วก็ TikTok ของผมแล้วครับทุกคนนี่จะมาแจกทรงบวกรีวิวด้วยนะแบบว่าจะมาแบบว่า ให้ชมแบบว่ารายละเอียดไปเลยเนาะ เดี๋ยว อะไรชิ้นไหนที่ราคาเท่าไหร่ก็จะบอกหมดเลยนะครับทุกคน ที่สำหรับคนที่จะไปแต่งตามได้เลยนะครับทุกคนนี่มาเริ่มจากชุดหน้าเลย มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนไหมนี่ถ่ายทรงให้ดูก่อน เดี๋ยวให้ชมอินเสิร์ตไป มาครับทุกคนมาดูอะไรชิ้นแรกเลย ที่แบบว่า ซื้อมาเนาะซื้อใหม่หมดเลยนี่มาดูที่ชิ้นแรกเป็นขอบเลยนะครับทุกคนเป็นขอบล้อ 1.2 ล้อขอบ17ล้อขอบ17นะครับทุกคนเป็นยางเบอร์4590นะครับทุกคน มันอยู่ไซส์ก็ไม่รู้นะครับทุกคนนี่ไง4590ทุกคน เป็นล้อขอบบันไซนะครับทุกคน ล้อก็ซื้อ450 บาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ดิ500นะครับทุกคนทุกวันนี้แบบว่าซื้อที่โมโตพานนะครับทุกคนไปซื้อกับโอเฮิร์บนะครับทุกคนนี้ ต่อไปก็เป็น จาน130 บาทนะครับทุกคนซื้อในเพื่อนซื้อกับเพื่อนที่ในกลุ่มนะครับทุกคน เขาลดราคาให้เนาะ130 บาทนะแล้วก็น็อต มาไกลๆเนี่ยเลยตากล้องโอ้ย ยังเป็นตะขี้คานนี่หลีตากล้องกู มาไกลๆดิ มาเลยน็อตตัวละ24 บาทนะครับทุกคนซื้อที่โมโตพาร์ทอีกแล้วแล้วก็โช้คหน้าโหลด นี่โช้คหน้าโหลด3 นิ้วนะครับทุกคน นี่สำหรับใครที่ขับ เวฟ110ปี2019นะครับทุกคน มันจะตำแต่นะถ้าโหลดประมาณนี้ เราต้องตอกแต่เข้าไปด้วยนะครับทุกคนไม่ว่าเอาค้อนตอกตรงหูยึดแต่เข้าไปนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็น อะไรดีวะ บางคนก็ไม่ได้กดนะครับทุกคนนี่ต่อไปก็เป็นสติกเกอร์เลย สติกเกอร์เป็นปี2021ซื้อที่ Lazada นะครับทุกคน103 บาทนะครับทุกคน ได้โค้ดส่วนลดด้วย ต่อไปก็จะเป็นอะไรวะน็อตเลดนี่น็อตเลดซูซีนะครับทุกคน ซื้อที่โมโตพาร์ทนี่ดูด้านนี้ด้วย ซื้อที่โมโตพาร์ท ราคา370นะครับทุกคน ถ้าซื้อแบบยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งมันก็จะแพงกว่านะครับทุกคนอันนี้เป็นน็อตก้นหอยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น อาร์มชุดหลังเลยมาชุดหลังเลย ชุดหลังก็จะเป็น อาร์มย่นยืมของน้องกี้เฮิร์บมาใส่นะทุกคน จากที่รีวิวคันดำไปนะนี่อาร์มย่น1 นิ้ว แล้วก็ น็อตเลด2 ตัวนี่ขันได้ด้วย <laughs> มันพังแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ สเตอร์14นะครับทุกคน14 29นะนี่ ตอนนี้ผมไล่เป็นสเตอร์14 29โซ่โอซากิสีแดง โซ่เท่าไหร่วะ โซ่260 บาทนะครับทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนาะสเตอร์ก็ประมาณ120ซื้อที่โมโตพาร์ท นี่ต่อไปนี่ มาดู ดุมย่อของโบชิไทยแลนด์นี่รถก็ยังไม่ได้ล้างก็จะกลางๆนิดนึงนะครับทุกคน ดุมที่ซื้อจาก Lazada นะครับทุกคนประมาณลูกละ800นี่รวมส่งเลยในโค้ดส่วนลดอีกแล้ว ต่อไปก็จะเป็นล้อขอบ 1.2 เหมือนเดิมขอบ 17 ยาง 4590 เนี่ยวะ นี่ยาง 4590 นะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นข้อโหลด CCP ซื้อที่มอเตอร์พาร์ท150 บาทนะครับทุกคน ไม่น่าจะเป็นเพราะยี่ห้อหรือเปล่าวะโคตรแพงเลยเนาะ น่าจะใช่นะ ทุกคนต่อไปก็จะเป็น ขาตั้ง120 บาท ขาตั้งโหลด ใส่ได้พอดีเลยทรงก็จะประมาณนี้แหละต่อไปก็จะเป็นเบาะนะครับทุกคน เบาะปาด ของป้อมหล่อเสือโก้นะครับทุกคนแต่ก่อนมันเป็นเบาะแดงนะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นี่ มันจะเป็นเบาะแดงแล้วผมเอาไปเปลี่ยนผ้าใหม่ ก็280รวมส่งกลับนะครับทุกคนก็ลองทักไปถามดูที่ Facebook ช่างป้อมไม่ขึ้นให้หรอกเขาไม่สปอนเซอร์ให้ผมนะครับทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นนี่ปีเนียมก็ไม่แพงซื้อ120ไหมถ้าจำไม่ผิด ปีเนียมซื้อที่ Lazada เหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นมือเบรก ปั๊มเวฟ100นะครับทุกคนเอามาใส่มันจะเล็กๆกว่าของเดิมนะครับทุกคน เพราะว่าอันเดิมมันล้มบ่อยนะครับทุกคน หลุดมา อยู่แล้ว มันก็บ่ตัดเลย ไป เอ้ย ลืมชุดหน้าใหม่นะครับคนมาใหม่ นี่ดุมเป็นดุมเจาะกึ่งนะครับทุกคน เป็นลายเฟืองเนาะของดิส ของเว็บลอยซื้อมา330รวมส่งนะครับทุกคนใน Lazada ต่อไปก็จะเป็นนี่ สติกเกอร์ โอเฮิร์บเหมือนเดิมทีมงานนะเป็นทีมงานโอเฮิร์บเนาะ เฮโดตอนนี้ก็ไม่มีสติกเกอร์ผลิตแล้วนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวฝาก Facebook โอเฮิร์บให้นะครับทุกคนนี่ ถ้า ใครอยากถามอะไรก็ ไปถามได้เลยเพราะว่า เพื่อนจะทำอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนเพราะว่าสติกเกอร์หมดแล้วครับตอนนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แจกทรงก็ประมาณนี้เนาะให้บอกสเต็ปเครื่องไหม
แล้วแต่เลยครับ
รถมา มาครับทุกคนต่อไปก็เป็นสเต็ปเครื่องไหมมานี่มาฝั่งนี้เลย มันย้อนแสงไหม สเต็ปเครื่องก็ตอนนี้ก็เป็นสเต็ปเครื่องเดิมๆนะครับทุกคนนี่ดูดสดแล้วก็ท่อเดิมตอนนี้ไม่ได้ใส่ท่อดังนะครับทุกคนน้องเอาไปใส่นะครับตอนนี้ นี่ดูดสดเรือนเดิมแคมเดิม ถ้าใครไม่เชื่อก็ มาม้างดูได้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวให้ฟังเสียงไหม ให้ฟังเสียงกลองเลย เดินเบาถ้าใครไม่เชื่อก็ตายแล้ว ก็บ่าไม่เชื่อก็บ่า คือ มีคนบอกว่าทำลูกทำลูกไหมไม่ใช่ ออกตัวให้ดูสักรันไหม
จัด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 เบิ้ลรอตันเลยแบบ ไม่เครื่องออกอยู่ไม่ได้ แล้วเพื่อแอลหาย
คิ้วจัดอ่ะ
อู้หมื่นครับหมื่นหมื่นครับ
มาแล้วครับทุกคนเมื่อกี้ตากล้องเป็นไรครับทุกคน
หมื่นครับ
ตากล้องลื่นนะครับทุกคนลื่นคันไถนา
อู้ครับ สูงด้วยนะครับทุกคน
มาออกให้ดูครั้งเดียวพอนะครับทุกคนเดี๋ยวมัน จะกลัวล้มเนาะไม่ได้ขับนานนะครับทุกคนตอนนี้ก็มือไม่ดีด้วยนะครับทุกคนไปทำงานมาถังทับนิ้วนะครับทุกคนถ้าใครติดตามผมใน Facebook ก็จะรู้ว่าผมเป็นอะไรนะครับทุกคนจะลงแบบว่าชีวิตประจำวันของผมเองนะครับทุกคน story ในติ๊กโอ้ย story ใน Facebook ก็สร้างหนังละครได้เลยนะครับทุกคนโคตรยาวนี่รอยเราเมื่อกี้แล้วก็ รอยบักนี่บักมืด
มันบูล่ะ
บักโคล่าไหมล่ะ
ท่านมันบูล่ะ
รอยบักโคล่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปแล้วฝาก TikTok ด้วยนี่ ผู้ติดตามจะถึง 5,000 เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับทุกคนไปแล้ว ไป